สวัสดีค่ะทุกคน เจ้แยม Reaction นะคะ วันนี้เราก็จะมา Reaction เพลงที่หลายคนแนะนำกันเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเพลงของ แต่คนนี้เราเพิ่ง Reaction ไปไม่กี่วันนี้เองนะคะ นั่นก็คือ ZamioP นั่นเองกับเพลงเพชรในตม แต่วันนี้เขาออกเพลงใหม่อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเพลง น่าจะชื่อเพลงว่าหลงรักเจ้านะ พิมพ์มาบอกด้วยนะคะ ว่าชื่อเพลงเจ้แยมพิมพ์ถูกหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ โอ้ย
หลงฮักเจ้าทั้งหัวใจ
โอ้ยเพราะ
เจ้ากินหลายและพุงใหญ่ เป็นตาฮักบ่คือผู้ใดเบิ่งแข้งเบิ่งขาเจ้ากาใหญ่ใหญ่
โอ้ยน่ารัก โอ้
แก้มของเจ้ามันอ่องต้องอายหลงฮักเจ้าแล้วเนื้อทอง
ย โอ้ ย
มีแฟนมีไผแล้วบ่น้อง ถ้ายังบ่มีอายจะจอง หน้าตาของคอยอาจบ่หล่อแต่ก็พอเข้าวัดเข้าว่าติดปัญหาที่หน้าตาแต่เจ้าอย่าได้ไปถือสา อยู่ในน้ำยังมีปลาอยู่ในนายังมีต้นเขาอยากสิหูในใจของเจ้าสิมีอายบ่นาก็จังว่าเด้อนางมาบาดนี้สิขอลำสากรอายนี่หลงฮักเจ้าสิขอเว้าสู่ฟัง
อ้า
ได้จักครั้งสิขอตั้งใจเฮียนอายสิดุมันเพี้ยนและหักน้องแต่ผู้เดียวหัวใจเจ้ากินหลายและพุงใหญ่เป็นตาฮักบ่คือผู้ใดเบิ่งแข้งเบิ่งขาเจ้ากาใหญ่ใหญ่แก้มของเจ้ามันอ่องต้องอายลงฮักเจ้าแล้วเนื้อทองมีแฟนมีไผแล้วบ่น้องถ้ายังบ่มีอายจะจอง
หลงฮักเจ้าทั้ง
ว้าว
เจ้าเป็นคนขี้ดื้อในบางเวลาเห็นหน้าซื่อบื้อก็คิดว่าเจ้าน่ะฮักดีก็พอบ่มีผู้ใดคือเฮ็ดคุกิงูงิหน้าตาตะมุตะมิปุปิจุจิเคยเป็นคนธรรมดาบ่แม่นซุปเปอร์สตาร์จะพาไปหาปลาและพาไปดำนาเงินของอ้ายก็พอจะมีแต่อ้ายฝากไว้ที่ เจ ดี บี ถึงว่าอ้ายบ่ค่อยรวยแต่อ้ายก็พอมีใส่อยู่ในน้ำยังมีปลาอยู่ในนายังมีต้นเขาอยากสิหูในใจของเจ้าสิมีอายบ่นาก็จังว่าเด้อนางมาบาดนี้สิขอลำสากรอายนี่หลงฮักเจ้าสิขอเว้าสู่ฟังได้จักครั้งสิขอตั้งใจเฮียนอายสิดุมันเพี้ยนและฮักน้องแต่
โอ้ยน่ารัก
หลงฮักเจ้าทั้ง
ผู้เดียวหัวใจเจ้ากินหลายและพุงใหญ่เป็นตาฮักบ่คือผู้ใดเบิ่งแข้งเบิ่งขาเจ้ากาใหญ่ใหญ่แก้มของเจ้ามันอ่องต้องอายลงฮักเจ้าแล้ว เนื้อทองมีแฟนมีไผแล้วบ่น้องถ้ายังบ่มีอ้ายจะจองหลงฮักเจ้าทั้งหัวใจเจ้ากินหลายและพุงใหญ่
อ๋อ ว้าว
เป็นตาฮักบ่คือผู้ใดเบิ่งแข้งเบิ่งขาเจ้ากาใหญ่ใหญ่แก้มของเจ้ามันอ่องตองอ้ายหลงฮักเจ้าแล้วเนื้อทองมีแฟนมีไผแล้วบ่น้องถ้ายังบ่มีอ้ายจะจอง
ว้าว ว้าว เสียงขิมเฟี้ยวมาก <laughs> เราได้ยินเสียงขิมอิเล็กทรอนิกส์คุณนะ ZamioP โอ้โห กลมกล่อมจังเลยเพลงนี้ทำไมชอบจังเลย รู้สึกชอบจังเลย มีความรู้สึกว่าเขาผสมผสานกันระหว่างสไตล์ของ ZamioP จริงๆนะคะ สไตล์ของ ZamioP จริงๆก็จะเป็นสไตล์แบบล้ำๆอิเล็กทรอนิกส์จ๋าๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นอะไรที่หนักแน่น มีความแบบมีเลสไนอะไรอยู่ในเพลงของเขามาตลอดเลยอะแต่ครั้งนี้เขามาทำเพลงในรูปแบบของความใสๆอะ เข้ามา mix กันผสมกันแล้วมันน่ารักมากเลยอะเพลงเขาอะแก้มอองตองตะมุตะมิจิมิจิ <laughs> จำไม่ได้แต่น่ารัก แล้วก็เอก เอ็ม วี น่ารักมาก โอ้ยคุณหาได้อย่างลงตัวจริงๆน้องเขาแบบแก้มตุ้ยมากนะคะ มันเข้ากับเพลงพอดีเลยอะในเรื่องราวของความหมายเพลงที่พูดถึงว่าชอบของความกินจุของเขา <laughs> เอาจริงๆแล้วผู้หญิงชอบมากเลยนะ คือถ้าผู้ชายเนี่ยจีบผู้หญิงด้วยความรู้สึกบอกว่าชอบรักหรือความสวยอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงถามว่าดีใจไหมดีใจ แต่ถ้าคุณรับในสิ่งที่ผู้หญิงยังไม่ค่อยมั่นใจได้ดูด้อยๆนิดๆอะนะ แต่คุณบอกว่าคุณรักในสิ่งนั้นของผู้หญิงอะโอ้ยจะบอกเลยว่าผู้หญิงหลงมาก <laughs> แต่อาจจะไม่พูดออกมานะ แต่แบบในใจลึกๆแบบเปิดใจให้เต็มที่เลยจริงๆนะคะ น่ารักดีเพลงนี้นะคะ ทำได้แบบว่าชุ่มฉ่ำหัวใจจังเลย มีเสียงหลายๆดนตรีที่เป็นพื้นบ้านเนาะ เป็นแบบเอ่อมีความเป็นฉิงฉิงสวย <laughs> ดนตรีฉิงสวย สวยสวยจริงๆ ก็มีความผสมผสานในรูปแบบของ sound อิเล็กทรอนิกส์ที่มันเป็นความทันสมัยผสมกับเครื่องดนตรีลาวด้วยนะคะ ก็โอ้ยเพราะจังเลยเพลงนี้น่าประทับใจมากๆนะคะ อยากจะให้ ZamioP ทำเพลงแบบนี้อีก <laughs> ถ้าเป็นไปได้จะอ้อน <laughs> จะอ้อนแล้วทำมาอีกนะ แบบนี้นะคะ ชอบเลยโดนจะยังชอบแบบนี้ลงตัวดีนะคะ แล้วก็เป็นภาษาลาวแบบท้องถิ่นจริงๆนะคะ ที่อาจจะฟังยากหน่อย แต่เจมก็เริ่มฟังออกทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มันมีเสน่ห์มาก คุณเอาไอ้คำเหล่านั้นเอามาแต่งเป็นราวได้อย่างลงตัวยังอยู่ในรูปแบบของความน่ารักเกี้ยวพาราสีที่เป็นความชุ่มฉ่ำมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนึงว่าประทับใจกับผลงานนี้ของ ZamioP ค่ะ ก็อย่างที่บอกก็คือทำมาอีกนะ <laughs> จะรอติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำเพลงนี้ด้วยค่ะ โอเคสำหรับใครนะคะ อยากจะมีเพลงไหนแนะนำก็เพิ่มเติมได้ข้างล่างเลยนะคะ กับเพลงใหม่ๆนะคะ เราจะมาฟังกันที่นี่ แล้วก็เพลงไหนที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษก็แนะนำมากๆหน่อยนะคะ เจ้แยมก็จะมาจัด reaction นะคะกันนะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์สำหรับแชร์สำหรับคอมเมนต์อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ไว้เรามาฟังเพลงที่เราชื่นชอบไปด้วยกันนะคะเจอกันกับเจ้แยม reaction ค่ะ